สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับที่ 12 นะครับศุกร์ 12 <coughs> ทีนี้ครับเมื่อวานนี้นะฮะช่วงหัวค่ำดาวพุธย้ายนะครับ ย้ายเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งอริของดวงเมืองเพื่อนๆครับเมื่อไหร่ที่ ดาวพุธนะครับ <coughs> โคจรเด่นช่วงนั้นเราจะพูดคุยเก่งมากนะฮะ ทำเอกสารต่างๆหัวคล่องปากไว หรือง่ายๆคือมันมีทักษะนะครับในเรื่องการพูดการคุยการเจรจาการติดต่อการต่อรอง หรือการทำอะไรคิดเร็วทำเร็วนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะดาวพุธโคจรเด่นนะไม่ใช่ไม่เด่นนี่เด่นนะครับโคจรได้ตำแหน่ง มหาอุดนะครับแล้วก็เกษตราธิบดีคือเรียกว่าตำแหน่งที่เด่นในมุมของการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าการ ขอร้องขอความเมตตานะครับจะยื่นเอกสารสำคัญสำคัญอะไรก็ตามครับในช่วงนี้แนวโน้มมันมาแล้วนะฮะคือทรงมันมาแล้ว เดี๋ยวแต่ว่า เราอาจจะ ต้องเตรียมความพร้อมนะฮะหรือทำการบ้านหรือก่อนที่จะไปพูดคุยนะครับจะทำธุรกรรมทำนิติกรรม หรือแม้แต่จะ จัดโปรโมชั่นกระตุ้นการตลาดทำยอดขายก็ตามครับมันมีแนวโน้มที่เด่นนะฮะในดวงชะตา ฉะนั้นใครที่ทำการบ้านดีนะครับหรือว่าเตรียมความพร้อมดีนะฮะ ก็มีนะครับมันเหมือนก็มีแรงส่งเพิ่มเข้ามาอีกนะฮะเนี่ยนึกภาพนะครับ ฉะนั้น นี่คือจุดเด่นนะครับเหมือนกับ เรา เดินทางนะฮะแล้วก็เติมน้ำมันธรรมดานะครับถ้าวันปกติหรือถ้าดาวทั่วๆไปแล้วก็เติมน้ำมันธรรมดาแต่ถ้า ดาวเด่นๆมานะฮะมันเหมือนเราไป ล้างเครื่องใหม่นะหรือได้น้ำมันแบบแจ๋วๆนะฮะออกเทนดีๆนะฮะ นะครับฉะนั้นเรางานเราก็จะคล่องขึ้นไวขึ้นและได้ถนนที่มัน เรียบสนิทนะครับมันก็ทำผลงานได้ดีถูกไหมครับฉะนั้นนี่ฮะในช่วงจากนี้ไปนะครับแต่จริงๆฮะดาวพุธตอนนี้เขาเรียกโคจรไวนะครับ มันมีโคจรปกตินะครับก็ประมาณเกือบเดือน โคจรช้านะครับโคจรถอยหลังก็เรียกโคจรพักนะฮะวิปริตนะครับเพื่อนๆก็ได้ยินวิปริตนะฮะ ก็จะโคจรแบบหนืดๆหน่อยนะครับเหมือนกับ รถที่มันน้ำมันจะหมดนะฮะและเครื่องมันรกรุงรังขนของบรรทุกมาเยอะนะครับมันก็จะช้านะฮะทำอะไรในช่วงนั้นมันก็จะ ฝืดๆหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ มันโคจรไวกว่าปกตินะครับ ปกติก็อยู่1เดือนแต่เนี้ยแป๊บเดียวนะครับเขาจะย้ายวันที่28นี้ขยับอีกรอบนึงนะก็แปลว่า เรามีเวลาครึ่งเดือนนะครับในช่วงนี้ ที่เราจะคิดอ่านทำการลงมือพูดคุยเจรจายื่นเอกสารทำหนังสือ หรือติดต่อต่อรองอะไรก็ตามครับโอเคฮะในช่วงนี้นะครับ นี่คือจังหวะดาวนะฮะอันนี้ผมสรุปรวมๆ ดาวพุธให้ฟังนะครับ ก็มีเวลาอีกประมาณ สิ้นเดือนนะครับไม่ถึงสิ้นเดือนที่28นะครับโอเคฮะ มาดูเรื่องของเลขและสีมงคลนะครับกันสักหน่อยนะฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือเลข1นะครับเลขต่อมาฮะคือเลข3นะครับ1 3 7แล้วก็5นะครับ เพื่อนๆก็นำไปใช้นะฮะ1375อันนี้เพื่อนๆเขียนมาถามเลยนะว่า จะให้เรียงลำดับนะฮะ เลขอะไรคือเลข เด่นอันดับ1 2 3 4ด้วยนะ เหมือนกับนี่ฮะ1 3 7 5ก็อยากให้เรียง เลขไหนเด่นที่สุดนะครับสมมติเลข5เด่นสุดก็ให้เอา5ขึ้นอะไรอย่างงี้นะฮะ ผมว่าเราไปคล้าๆกันดีกว่านะฮะ ผมก็เรียงตาม ชุดเลขนะไม่ได้แบบต้อง5 3 1 7 7 3 5 1อะไรก็คือเพื่อนๆอันนี้ไปนำไปใช้เกิดประโยชน์ก็แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นเลขเด่นเลขมงคลนะครับ ถือว่าใช้ เอาไปทำการต่างๆที่เราใช้นะครับถ้าชะตามันต้อง ในการจะมีโชคลาภนะครับ ไอ้ชุดเลขเหล่านี้นะฮะเดี๋ยวมันก็ไปคิดคลิกเองนะฮะแต่ชะตานะฮะของดวงเราเองนะฮะถ้ามันไม่ต้องในช่วงนั้นนะครับ บางทีได้ชุดเลขที่เป๊ะๆนะฮะ ก็ไปสลับ กลายเป็นไม่ถูก โฉลกหรือว่าเอาไปใช้ไม่เกิดประโยชน์ก็มีนะครับจะเล่าให้ฟังว่า มันก็มีทั้งชุดเลขด้วยนะฮะแล้วก็ดวงชะตา วิถีชีวิตของดวงเราด้วยนะครับรวมๆกันนะมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างคือที่หนึ่งแล้วนะฮะหรือชุดเลขนี้คือเอาไปใช้ได้เกิดประโยชน์ที่สุดทำอะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับมันเป็นตัวองค์ประกอบ แต่หลักๆก็คือฐานดวงเราฐานบุญของเราด้วยนะฮะที่จะต้อง เอามาผสมด้วยนะครับโอเคต่อมา แล้วก็ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะหรือว่ามักไม่ค่อยใช้นะฮะคือเลข8นะครับ ส่วนสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกครับที่ใช้ได้โอเคนะฮะคือสีเหลืองนะฮะสีต่อมาคือสีแดงนะฮะ สีต่อมาคือสีชมพูสีสุดท้ายนะครับคือสีส้มนะฮะสีที่เลี่ยงๆ หรือมักไม่ค่อยใช้นะครับในช่วงวันนี้คือสีดำนะฮะแล้วก็ แต่พวกสีองค์ประกอบต่างๆเพื่อนนำไปประกอบนะไม่ใช่นำไปเป็นหลักนะฮะ อย่างที่บอกว่าบางคนนะฮะชุดยูนิฟอร์มเสื้อ ของการทำงานของโรงงานนะครับ บางวันมันเป็นสีที่ไม่ถูกโฉลกนะฮะเราจะไม่ใส่ก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ อย่างวันนี้สีดำนะฮะแต่ที่ทีมงานเรานะฮะ ทีมงานเราทุกคนดำหมดนะฮะเราจะมาชมพูนะฮะ มันก็กระไรอยู่ไหม เหมือนกับสีดำเป็นส่วนใหญ่คนที่ทำงาน ประเภท สื่อนะฮะทีมงาน อยู่หลังกล้องส่วนใหญ่ก็จะมีชุดสีดำนะเท่าที่เห็นนะฮะเสื้อยืดสีดำอะไรเงี้ยมันไปคล่องตัว เราจะมาชมพูตอนออกกล้องออกอะไรมันก็ แปลกๆนะฮะอันนั้นเด่นแน่นะฮะแต่จะโดนอะไรหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับฉะนั้นเอาตาม หลักหน้างานก่อนนะครับคือตามความเป็นจริงตามเหตุและผลนะครับก็เป็นหลักก่อนแล้ว ตัวเสริมเพื่อนๆอาจจะใช้ ถ้ามันวันนี้นะครับ สีดำห้ามใช้แต่เสื้อผ้าเราต้องสีดำในการทำงาน แล้วก็เอาใช้สีมงคลอื่นนะฮะเสริมใน เครื่องแต่งกายอื่นๆของเราก็ได้นะฮะบางคนก็ใช้เป็นยางรัดผมบางคนก็ใช้เป็น underwear บางคนก็ใช้เป็นพวกเคสโทรศัพท์นะฮะบางคนเป็นนาฬิกาแล้วแต่นะฮะเอามา ประยุกต์นะครับโอเคนะครับ สภาพความเป็นจริงนะฮะหรือธรรมชาติของ การทำงานของเราเป็นหลักก่อนนะฮะโอเคนะครับเราไม่ฝืนธรรมชาติ แล้วก็ นี่ครับคลิปนะฮะ หลัง 13 กันยาดาวเกตชนมฤตยูเพื่อนๆครับดาวเกตนะ เป็นดาวแห่งการหมุนเวียนนะครับหมุนเวียน ไปอยู่ที่ไหนสมมติอยู่ในเรื่องของการงานนะครับอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างดาวพระเกตอยู่ตำแหน่งการงาน โอ้โหเพื่อนช่วงนั้นเนี่ย เดี๋ยวงานเข้าออกเพียบเลยนะฮะ งานเล็กเข้ามาทำเสร็จแป๊บหนึ่งงานใหม่เข้ามาต่อนี่คือดาวพระเกตมัน สร้าง แรงกระเพื่อมนะฮะในเรื่องนั้นแต่ตอนนี้นะครับดาวพระเกตเขาจะเข้า ตำแหน่งการเงินของดวงเมืองนะครับ ผมก็เลยบอกว่า มันก็มีโอกาสที่ได้ เงินพิเศษนะมีรายได้พิเศษนะหรือแม้แต่เงินเข้าออกนะฮะที่ รุนแรงเพิ่มขึ้นจากนี้ไปนะฮะ แล้วก็จะมี เพื่อนๆที่บอกว่าเงินมันก็ไม่มีเลยนะฮะมันจะเข้าออกแรงได้ยังไง มันก็เข้าออกตามสภาพที่เรามีนะสมมติว่าเหลืออยู่ ในตัว200นะครับ มันก็เดี๋ยวก็จะเจออะไรที่แบบ30 20 10 20 30 40ประมาณเนี้ยก็จิกไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็ปั่นป่วนในตำแหน่ง200ถูกไหมครับบางคนมี 20,000 นะมันก็จะโดนไงฮะ 1,000 2,000 3,000 4,000 อะไรเงี้ยคือมันก็จะเป็นการหมุนเข้าออกนะฮะในขอบของเงินที่เรามีอยู่นะครับแปลว่าช่วงจากนี้ไปนะครับเนี่ยมันอยู่ถึงประมาณ6พฤศจิกาเลยนะ จังหวะดาวที่มันจะปั่นป่วนหมุนเวียนค่อนข้างแรงนะครับ ฉะนั้นแปลว่าเราก็ต้องเตรียมความพร้อม ในเรื่องของการเงินนะครับอีกรอบหนึ่งนะฮะในช่วงจากนี้ไปนะครับโอเคเนาะ ในช่วงนี้ฮะ ก็เรียกว่าฝนฟ้าตกนะครับเพื่อนๆที่บ้านเป็นไงบ้างฮะ ตกกันเยอะไหมน้ำฉ่ำเลยนะครับแต่ละวันแล้วก็น้ำท่วมหลายจุดนะฮะ แล้วก็บางที่ก็น้ำปิ่มนะครับ ผมขับรถไปต่างจังหวัดจะเห็นหลายที่นะฮะจะเป็นคลองชลประทานนะฮะหรือว่าบึงนะฮะมันปิ่มๆหลายๆจุดแล้วนะตามถนนนะฮะ คือถ้ามันตกหนักๆนะครับในช่วงเวลาจากนี้ไปเนี่ยเราก็รู้แล้วมันล้นออกมาแน่นะฮะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมกันนะครับ ก็แน่นอนฮะเราก็รู้ดูข่าวกันอยู่นะฮะเพราะว่ามันก็จะมี ทางหน่วยงานหรือทีมงานที่เขาดูแลเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเราก็เตรียมความพร้อมก็พยายามมาเตือนนะ เพราะบางที่เนี่ยแป๊บๆนะฮะตกหนักนะครับ บางที่ยังไม่ใช่แค่ในต่างจังหวัดนะแค่ในรอบๆนะฮะบริเวณทั้งกรุงเทพด้วยนะครับ ทางจังหวัดที่เป็นสมุทรหลายสมุทรนะฮะโหตกน่ากลัวนะวันก่อนนี้ น้ำท่วมตอนกลางคืนนะฮะเยอะมากนะฮะเนี่ยครับก็ ดูแลบางทีเดินทางก็หารองเท้าที่มันเดินสะดวกบ้างนะครับบางทีแบบถ้าเราใส่รองเท้า ผ้าใบรองเท้าเลนเนี่ย มันลุยน้ำนะฮะมันแห้งยากแล้วมันซักลำบากนะฮะ ก็พยายามหาอะไรที่มันเดินสะดวกแล้วก็ป้องกัน save เท้าด้วยนะฮะก็ดูแลตัวเราคนใกล้ชิดหรือว่า ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะเรื่องความชื้นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับโอเคครับก็ ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่มาเจอกันนะฮะรวมถึงขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ตามสะดวกเพื่อนๆนะครับและขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเป็น member นะฮะขอบคุณที่ support ช่องครับ ดูดวง12ราศีครับ ราศีตุลครับราศีพิจิกแล้วก็ราศีธนูครับเรื่องที่ตุลนะฮะวันนี้ภารกิจต่างๆครับดาวเด่นการแก้ปัญหาเรื่องสำคัญได้ใครที่มีความกังวลทุกข์ร้อนอึดอัดหรือไม่สบายใจครับเดี๋ยวมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาการจัดการปัญหาในวันนี้ก็ถือว่าคมดีนะฮะแล้วก็ตัดสินใจเด่นนะฮะแล้วก็มีคนช่วยเหลือนะครับอย่างน้อยผลงานต่างๆก็ยังถือว่าเดินต่อได้แล้วก็มีเรื่องของงานด่วนฉับพลันเข้ามาด้วยนะครับเพื่อนๆครับในช่วงนี้นะฮะดาวพุธโคจรย้ายนะครับมาอยู่ตำแหน่งวินาศอยู่คู่กับดาวอังคารนะครับในช่วงวันสองวันนี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับคือเรื่องของคำพูดคำจาอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะครับปากไวนะฮะเราจะเจอแรงกดดันของ งานนะครับแล้วแรงกดดันของ ครอบครัวนะครับบางทีมีเรื่องอึดอัดใจนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามทำหน้าที่ความรับผิดชอบของเราให้เต็มที่ก่อนนะฮะแล้วก็ งานหรือปัญหาต่างๆมันจะมีปัญหาใหม่ๆที่ค่อนข้างหนักใจเข้ามาหรือภารกิจที่หนักใจเข้ามานะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหาแต่บอกก่อนว่า ช่วงนี้นะครับถ้ามีเรื่องหลายๆอย่างทั้งงานหรือว่าสิ่งรอบข้างที่ทำให้เราหนักใจก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์ไปนะเงินทองช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆคือบ้านและครอบครัว แล้วก็เงินทองช่วงนี้ใช้เรื่องของหนี้สินนะฮะบางทีมีเรื่องที่ต้องซื้อด่วนฉับพลัน เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆจะเจอของที่ต้องซื้อหรือใช้ฉับพลันทำให้เริ่มหนักใจทำไมค่าใช้จ่ายมันเยอะจังเนี่ยมันจะมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยขึ้นนะฮะแต่หมุนเงินได้นะครับแต่ให้รู้ว่าโอเคมันเก็บยากหน่อยเก็บยากใครที่ค้าขาย ช่วงนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์นะฮะ มันจะมีแรงกดดันกันนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นมาเฉยครับ หรือ เรื่องของการค้าฮะช่วงนี้มันจะตึงๆนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายาม โฟกัสนะฮะหรือค่อยๆแก้อะไรที่มันลดรายจ่ายได้ก็รีบลดหรืออะไรที่พอจะเสริมเพิ่มให้คนเขารู้สึกแบบอยากซื้อของเราคือมีแรงกระตุ้นการขายหาจัดโปรช่วงนี้ทำได้รีบทำนะครับโอเคครับต่อมาเรื่องของความรักคนโสดช่วงนี้ดูดีฮะโสดคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคุยแล้วมันสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักในช่วงนี้เด่นนะฮะ มีเรื่องอะไรที่ไหววานให้ช่วยหรือดูแลแก้ปัญหาได้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้นะครับมันจะมีปัญหาก่อนคือมันจะมีเรื่องอึดอัดใจกังวลใจหรือไม่ค่อยสบายใจนะอะไรที่มันเกี่ยวกับใจนะครับมันจะเล่นงานเรื่องของความรักในช่วงนี้นะครับและสุดท้ายก็จะเคลียร์แก้บางเรื่องได้ครับบางทีเราอาจจะต้องไปช่วยเหลือแฟนในเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะครับก็โอเคมันก็ใช้เวลานิดนึงก็จะตึงๆระหว่างกันนิดนึงนะครับเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสครับใบหน้าสะอาดสว่างสดใสร่างกายกลิ่นหอมลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมแล้วนะครับ จะทำให้มีความสุขแต่ว่าระวังสุขภาพร่างกายของน้องด้วยนะครับอาจจะมีป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆและสุขภาพร่างกายเองระวังเป็นหวัดเป็นไข้แล้วก็ท่านในวัยซอครับระวังเป็นหวัดเป็นไข้เหมือนกันฮะแล้วก็กรดไหลย้อนนะครับระวังอาหารการกินทำให้ป่วยนะครับ ต่อมาชาวราศีพิจิกครับ ภารกิจต่างๆงานเด่นเคลียร์แก้ปัญหาต่างๆนานาได้อะไรที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่คาดหวังนะฮะช่วงนี้ดูดีนะ มีดวงเกี่ยวข้องกับการจัดการงานเชิงรุกการทำเรื่องยากๆให้มันง่ายดี สิ่งใดที่ทำในช่วงนี้นะครับค่อนข้างจะหลากหลายแบบหน่อยนะครับคืองานประจำก็ทำ มีคนใช้ไว้วานให้ทำงานบางอย่างเพิ่มเติม มีภารกิจที่เสริมเพิ่มจุกจิกเข้ามา การเจรจาเรื่องยากๆนะครับค่อนข้างจะยุ่งๆหน่อยนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามนิดนึงคือ มันมีเรื่องของงานการแก้ปัญหาการเจรจาหรืองานพิเศษการด่วนเพื่อนๆต้องทำอะไรหลากหลายอย่าง คือหวานให้ใครช่วยก็ได้และอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องทำเอาไว้ก่อนนะฮะจัดลำดับดีๆอะไรที่ยังไม่ต้องรีบร้อนแล้วงานมันจะเบานะครับเดี๋ยวถ้าทุกอย่างต้องทำพร้อมๆกันหมด มันจะเครียดนะฮะทำไงก็ได้ให้เรียงลำดับดีๆแล้วก็หาคนช่วยหรือหาเครื่องทุ่นแรงช่วยนะครับโอเคนะบางอย่างบางโปรแกรมตัดได้ก็ตัดไปก่อนให้โปรแกรมวันนี้หลวมๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็ดวงการเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันก็มาค่าใช้จ่ายคาดไม่ถึงก็มีค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆโผล่มาก็มาอีกนะฮะช่วงนี้โอ้โหเรื่องของค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะจุกจิกเยอะหน่อยนะครับมันดีตรงที่มันเป็นเรื่องจำเป็น เพราะว่าสิ่งที่ไม่จ่ายวันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปจ่ายวันหน้าอยู่แล้วฮะสิ่งที่ต้องใช้หรือว่าซื้อในช่วงนี้นะครับโอเคไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเราได้รู้ว่าเงินหมุนทันนะแต่รายจ่ายจุกจิกมานะรายจ่ายที่คาดไม่ถึงนู้นมีการเดินทางระยะสั้นก็มีนะครับก็โอเคฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเอาเรื่องกันนะ แต่ดีที่มันพอจะหมุนแล้วก็ใช้หรือบางทีหาเงินบางส่วน มาช่วยเสริมได้นะครับดวงสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอในวัยโซครับอาการปวดหลังคอบ่าไหล่ระวังกรดไหลย้อนนะครับข้อดีอย่างครับในช่วงนี้คือมุมดาวเกี่ยวข้องกับเงินทองครับช่วงนี้มีเรื่องของเงินฟลุกๆหรือว่ามีโอกาสที่จะมีความหวังใหม่ๆนะฮะโอเคครับ แต่เรื่องของการค้าขายช่วงนี้ระวังอย่างหนึ่งคือ มันมีเจอลูกค้าแบบอารมณ์เสียนะฮะหรือว่าลูกน้องทำให้อารมณ์เสียนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระงับระวังอารมณ์และวาจาดีๆนะค่อนข้างแรงนะครับในช่วงนี้นะครับคำพูดนะแต่เงินก็เข้าได้ตามปกติ ความรักคนโสดช่วงนี้ชอบใครคุยต่อเนื่องได้ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับ มีอะไรปรึกษาหรือช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา ให้ระหว่างกันได้นะฮะจังหวะดาวในระยะนี้ครับบุมดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเตือนอย่างคือเป็นหวัดเป็นไข้ แล้วก็ ปวดหัวนะครับระวังไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวท่านในวัยสวครับช่วงนี้ระวังกรดไหลย้อนร้อนในครับแล้วก็ร่างกายไม่ค่อยสบายตัวนั้น save ร่างกายนิดนึงครับ มันจะกินอยู่หลับนอนต่างๆอาหารที่ย่อยง่ายๆช่วงนี้ใช้หรือว่าพยายามดูแลเรื่องของอาหารการกินนะครับเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆวันนี้แต่งหน้าแนวเข้มหรือจัดเต็มได้ครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ดวงเสริมแล้วนะครับพอจะพึ่งพาได้ พอจะไว้วานได้หรือมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจนะครับช่วงนี้เรียกว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเขาจะยุ่งๆหน่อย ภารกิจต่างคนต่างยุ่งๆก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจเติมพลังใจ ใช้โซเชียลนะฮะในการคุยให้เกิดประโยชน์นะครับต่อมาชาวราศีธนูกิจกรรมภารกิจวันนี้ครับเป็นวันที่มีเรื่องอาจจะต้องเปลี่ยนแผนบางอย่างเล็กน้อยนะครับวันนี้ดาวพุธโคจรขยับนะฮะขยับมาในจุดเด่นแสดงว่าช่วงนี้ผลงานการแก้ปัญหาการเจรจาการทำงานเชิงรุกนะครับเด่น ช่วงนี้มีอะไรต้องรีบเร่งรีบทำก็ให้มันไวนะครับช่วงนี้เน้นความไวนะฮะเพราะภารกิจต่างๆในระยะนี้ถือว่าวันนี้ ไม่คิดว่าจะได้ทำไม่คิดว่าจะได้ไปมีการปรับเปลี่ยน ตารางและตารางงานหรือว่า ตารางของชีวิตประจำวันนะครับแสดงว่าวันนี้ ภารกิจผมดูว่ามันเสริมเพิ่มขึ้นมานะฮะแล้วก็ระวังอย่างนึงคืองานบางอย่างมันอึดอัดครับมันมีเรื่องอึดอัดใจ พยายามหาทางออกให้เจอ หรือแน่นอนครับคนก็อยากหาทางออกถูกไหมครับจะหาคนมาช่วยก็ได้นะหรือว่าจะทำเรื่องง่ายๆไปก่อนก็ได้นะครับหรือว่าเปลี่ยนแผนในการแก้ปัญหานะฮะคือวันนี้มันต้องยืดหยุ่นนะในการทำงาน แล้วก็พยายาม ทำไงก็ได้ให้งานบางอย่างที่มันยังไม่จำเป็นต้องทำหรือยังไม่จำเป็นต้องไป ไว้ก่อนนะครับผมอยากให้มีโปรแกรมเราหลวมๆนิดนึงเผื่อมีอะไรด่วนเข้ามามันก็ได้ไม่ต้องเครียดนะครับมุมดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวัง ร้อนในปวดหัวเจ็บคอนะฮะถ้ามีไวซอครับระวังกรดไหลย้อนจุกเสียดแน่นท้องลมกรดแก๊สเยอะนะครับช่วงนี้การค้าขาย ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะฮะช่วงนี้คำพูดคำจาจะแรงนะฮะมันเหมือนกับจะไม่ง้อไม่แคร์อะไรเงี้ยคือช่วงนี้พยายามยิ้มแย้มแจ่มใสฝืนอารมณ์ได้ก็ฝืนอารมณ์แล้วก็ช่วงนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับบริวารนะครับใครที่ค้าขายใครที่มีธุรกิจการค้า ช่วงนี้บริวารจะทำให้เราอึดอัดใจเหนื่อยใจนะครับฉะนั้นพยายามรีบแก้เคลียร์ให้จบมีปัญหาเล็กน้อยรีบจัดการให้ไวนะฮะเรื่องของความรักคนที่โสดระยะนี้ดวงเด่นนะครับชอบใครคุยยาวๆได้ส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรักในช่วงนี้มุมดาวเด่นนะเผื่อเพื่อนๆช่วงนี้ครับจะวานให้แฟนช่วยหรือมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันมีความสุขด้วยกันนะฮะหรือว่ามีอะไรที่ทำแล้วยังพึงพอใจนะฮะชั้นดวงความรักถือว่าเด่น แต่มีข้อสำคัญข้อสังเกตคือเลี่ยงการทะเลาะนะฮะ ดาวพุธสัมพันธ์กับดาวอังคารฮะดาวพุธจริงคือแฟนเราดาวอังคารคือเทพแห่งสงครามแปลว่าช่วงนี้ บางทีเจอบางเรื่องที่ทัศนคตินะฮะไม่ตรงกันนะฮะเราอยาก สมมติเราอยากทานก๋วยเตี๋ยวแฟนอยากทานข้าวผัดนะฮะ เราก็ยอมไปนะฮะคือไม่ถ้าไม่ยอมเนี่ยมันจังหวะดาวมันจะมีเหตุให้ เกิดการเผชิญหน้านะฮะในบางเรื่องบางเหตุการณ์แต่ทีหน่อยในช่วงนี้นะครับฉะนั้น เราจะหลบจะเลี่ยงจะใช้วาทศิลป์อะไรก็ตามช่วงนี้มันก็ทำให้บรรยากาศมันดีได้ก็ทำให้บรรยากาศมันดีเรื่องการปะทะนะครับหรือเรื่องการเผชิญหน้านะฮะในทุกๆเหตุการณ์นะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะระยะนี้ก็ต้องพยายามนอนพักผ่อนให้พอฮะเอฟเฟกต์จากการพักผ่อนให้พอมันมีนะฮะมันจะงงๆหลงๆเบลอๆบ้างนะฮะท่านดีวัยสวครับระยะนี้ก็คล้ายๆกันฮะช่วงนี้ระวังหลุดหลงๆลืมๆอะไรทั่วๆไปฉะนั้นต้องพยายามมีสติดีๆนะครับแล้วก็ระวังโรคประจำตัวนะฮะ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดเรามีความสุขเป็นพิเศษ มีเรื่องอะไรให้เราสบายใจนะครับฉะนั้นช่วงนี้อยู่ใกล้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงจะดีเป็นพิเศษครับโชคดีมีความสุขครับวันนี้เดินทางปลอดภัย มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นใจเย็นๆระวังวาจานะฮะ ยืดหยุ่นกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับขอให้โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ